เพื่อนๆชาววัดด่านสำโรงเชิญมาที่นี่เลย สเต็กกชชภรณ์ตลาดริมคลองสำโรง ใครยังไม่ได้ลองก็รีบลองนะ บอกเลยว่าสเต็กที่นี่นะ โคตรนุ่มโคตรอร่อย บรรยากาศก็โคตรดีนะครับ ลมพัดเย็นๆชิลๆนะ แม่ค้าก็ใจดีซะด้วยนี่ ลองมาแล้ว อันนี้สเต็กหมูนะครับที่โคตรนุ่มโคตรเด็ด แล้วก็มีสปาเกตตี้ขี้เมานี่ นี่นะกินคู่กับใบกะเพรานี่นะ โอ้โห สุดยอดจะหอมบอกเลยว่าสเต็กที่นี่เด็ดที่น้ำเกวี่ด้วยนะ ใครที่ชอบกินนี่คือแบบ อันนี้นะครับเป็นเนื้อสตริปลอยด์นะย่างแบบ rare เนี่ย ดูชุ่มฉ่ำกำลังน่ากินเลยทีเดียวย่างออกมาได้โคตรดีโคตรอร่อย
ฉ่ำนะ
ลองมาแล้วดูหน้าสิและนี่คือมันบดที่ใครไม่สั่งก็ถือว่าผิดชาววัดด่านรีบเลย